สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่สดใสนะครับ วันนี้เป็นวันพุธ นะครับ แล้วก็ มี matchday สำคัญสำหรับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกๆคนนะครับ ตีสองครึ่ง นะครับที่ วิลล่าพาร์คนะครับ ก็ แอสตันวิลล่านะครับ วิลล่าก็จะต้อนรับการเยือนของพระรามเก้าคาเฟ่นะครับ โดยมีแฟนบอลคือวิสุทธิกษัตริย์ แล้วก็กรุงธนคอมเพล็กซ์อะไรอะ <laughs> ไม่ใช่วิลล่าคาเฟ่ แอสตันวิลล่านะครับ แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่นะครับ ก็ มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะ ที่หนูอยากจะบอก นะครับ เรื่องดีก็คือเราได้ทำศึกก่อนนะครับ ลงก่อน แข่งก่อน ชนะก่อนได้เปรียบ เช่นเดียวกันครับ ถ้าสมมุติเราลงสนามก่อน พลาดก่อน เสียเปรียบ นะครับ คือตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับนำนะครับลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่เจ็ดแต้ม โดยการแข่งเท่ากัน นะครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะทำการแข่งก่อน นั่นเท่ากับว่าเราจะ มีโปรแกรมที่แข่งล่วงหน้า หนูดีใจนะ หนูดีใจที่เราเราได้แข่งล่วงหน้าก่อน คือ ไอในความรู้สึกหนู คนเดียวนะ หนูไม่รู้คนอื่นคิดยังไง หนูมองว่าการที่เราได้แข่งก่อน นะครับ และถ้าเราชนะก่อน มันมีความกดดัน โยนไปหาอาร์เซนอล คือ หนูเคยพูดอยู่หลายครั้งแล้ว คือสิ่งที่เราทำแล้วอะ เออกับสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำอะ ทำแล้วมันผ่านไปแล้วครับ เราไม่รู้ว่าผลมันเป็นการแข่งขัน ผลมันจะเป็นไง แต่มันผ่านไปแล้ว อ่า ถ้ามันดีมันก็กลายเป็น อ่า พลังบวกกับทีมลิเวอร์พูล ถ้ามันไม่ดีมันก็กลายเป็นพลังบวกให้กับ อาร์เซนอล ก็เต็มที่ครับ คืนนี้ต้อง จะดึกแค่ไหนนะฮะ ตีสองครึ่ง ยังไงก็ต้องอยู่รอเชียร์รอชม นะครับ อ่ะ อ่า พูดถึงสถานการณ์ของ อาร์เนอร์สล็อต นะครับ ตอนนี้ เมื่อนัดที่ผ่านมานะครับ ที่เบียดแบบหืดจับ นะครับ หืดขึ้นคอหมาป่าเกือบโดนหมาป่าขย้ำในครึ่งหลัง นะครับ ก็ชนะมาได้ สองหนึ่ง ทีนี้ วันนี้อ่ะถ้าจะให้จัดตัวผู้เล่น อันนี้ก็พอดูมาบ้างนะครับ อ่าดิโก้โชต้าน่าจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับ แล้วก็เอ่อเคอร์ติสโจนนะครับพ้นโทษแบนกลับมาแล้ว นะครับ อาร์เนอร์สล็อต จะถูกแบนกี่นัด นะครับ วันนี้น่าจะมีผลออกมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องอ่าได้รับคำแก้ตัวจากอาร์เนอร์สล็อตก่อนนะครับ ก็จะสองนัด คือมันมีหลายสถานการณ์นะครับ อย่างที่บอกว่า ถ้าอาร์เนอร์สล็อต รับสารภาพ ก็น่าจะลงโทษเลย อย่างต่ำเขาบอกว่าสองนัดก็คือแอสตันวิลล่า นะครับนัดที่ไปเยือนแอสตันวิลล่ากับเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับแต่ถ้า ให้เหตุผลแล้วฟังไม่ขึ้น หรือว่าอุทธรณ์ แล้วไม่ผ่าน โดนมากกว่าสองนัด ก็อยู่ที่ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเลือกแบบไหนตัดสินใจแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามารอรอตามตามเชียร์ตามลุ้นกันนะครับแต่อะ มาถึงตัวผู้เล่นก่อนนะครับขออนุญาตนะครับเพิ่งตื่นนะฮะเดี๋ยวจะไปรายการครัวคุณต๋อย อ่ะก่อนอื่น นะก่อนที่จะไปฟังตัวผู้เล่นก่อนที่จะไปฟังทัศนคตินะฮะขอโปรโมทสักนิดหนึ่ง นะครับ บอกต่อแล้วกัน นะครับก็รายการครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับหนูเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเช้านี้นะครับใน part ที่สองของอาจารย์พรชัยหงส์สงวนศรีนะครับอยากรู้ว่าหนูเป่าขลุ่ยได้ไหมอ่า สีซอเป็นไหมลองไปชมกันนะครับเป็น อี พี ที่สองเป็น อี พี ตอนจบนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบต้นไม้หรือว่า cactus นะครับจะมีงาน Cactus Thailand นะครับครั้งที่สี่หนูจัดเองนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้านะครับยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมเดือนหน้านะถ้าใครว่างมาเจอกันนะครับชั้นห้า นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้าก็จะมีการประกวด cactus นะครับมีร้านอาหารจากครัวคุณต๋อยด้วยนะครับแล้วก็มี ร้านค้าเนี่ยสามร้อยห้าสิบล้าน มีการประกวดทั้งสองวันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเงินรางวัล กว่าหนึ่งแสน นะครับอยากให้ไปดูกันนะครับเป็นงานประกวดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นงาน cactus ที่ ยิ่งใหญ่เหมือนกันเพราะว่าชาวต่างชาติให้การตอบรับมา สองสาม ปีหลังเนี่ยคือหนาแน่นมากนะครับชาวต่างชาติมากันเยอะไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลี ไต้หวันอเมริกา อังกฤษฮ่องกง มาหมด นะครับก็ ฝากเรียนเชิญนะครับและถ้าใครเป็นคนชอบต้นไม้ก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้า นะจ๊ะอ่ะ มาต่อ <laughs> ตัวผู้เล่นที่หนูคาดว่า อาร์เนอร์สล็อตน่าจะจัดตัวลงนะครับ ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์เปลี่ยนไม่น่าจะกี่ตำแหน่งนะครับเต็มที่หนูให้หนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่ง แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาก็น่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเซนเตอร์ ก็จะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟานได ตรงกลางเนี่ยหนูมองว่าเคอร์ติสโจนหายจากอาการบาดเจ็บไปแล้วหนูคิดว่า อาร์เนอร์สล็อตน่าจะส่งเคอร์ติสโจน แทนโดมินิกโซบอสไลเคอร์ติสโจนอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และไรอันกราฟเฟนแบก นะครับหน้าขวาน่าจะเป็นซาร่า หน้าซ้ายน่าจะเป็นหลุยส์ดิอาร์ตและหน้าเป้า ถ้าไม่โชต้าก็ ดาวินนูนเยส เกมความน่าจะเป็นสื่อตามต่างประเทศเขาก็มีโอกาสบอกว่ามีโอกาสสองทีมนี้จะเสมอกันสูงมากนะครับแล้วแต่บางผลโหวตบางสำนักนะครับถ้าไปโหวต ทางฝั่งนักข่าวสายลิเวอร์พูลเขาก็ให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ ถ้าไปโหวตทางฝั่งแอสตันวิลล่าเขาก็แฟนๆแอสตันวิลล่าก็อาจจะเข้าไปโหวตให้แอสตันวิลล่าชนะมากกว่าหนูไม่รู้แต่ว่า เกม มันสำคัญยังไงอาจารย์จะไปฟังนะครับ คือสองเกมเนี้ย แอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในความรู้สึกของหนูนะในความรู้สึกของหนูนะ มันต่างกัน สองเกมเนี้ยคือหนูอยากให้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเชียร์ไปทีละนัดดูไปทีละนัดแต่หนูจะพูดคร่าวๆให้ฟังว่าสองเกมนี้มันสำคัญยังไงสองเกมนี้ ถ้าถามหนูหนูตั้งเป้าไว้สี่แต้ม เสมอได้นัดหนึ่ง นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะเสมอนัดหนึ่งชนะนัดหนึ่ง คุณจะเสมอแอสตันวิลล่าก็ได้แล้วก็จะบุกไปชนะแมนซิตี้ก็ได้ อะไรก็ได้แต่สองนัดเนี่ย หนูตั้งเป้าไว้สี่ ใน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 ใจลึกๆนะแต่ถ้าได้หกเยี่ยม ดีมาก สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มถ้าได้หกนะ แต่ก็ หนูรู้ว่ามันเป็นเป็นเกมที่ใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมันท้ายๆฤดูกาลแล้ว มันต่างกันยังไง ต่างกันพอสมควรนะถ้าศูนย์ แน่นอน กำลังใจถ้าสองนัดเนี่ยมีศูนย์แต้มกำลังใจถดถอย ลดหายอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลในปีนี้นะครับ ถ้าสองนัดหนึ่งแต้ม ก็ถือว่าแผ่ว นะครับไม่ใช่ว่าหนูพูดเนี่ยไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ สมมติว่าชนะนัดหนึ่ง แพ้นัดหนึ่ง ก็ยังโอเค แต่ถ้าเสมอสองนัดไม่ดี เสมอวิลล่าเสมอแมนซิตี้ไม่ดี แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยคือสองนัดขอบสี่แต้ม มันจะ เราไม่รู้หรอกว่าอาร์เซนอลทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเวสต์แฮมเนี่ย มันมัน มันจะจบยังไง แต่หนูมองว่าสี่สี่สองนัดสี่แต้มเนี่ย ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อทีมแต่ถ้าหกแต้มได้จะยิ่งรสมันตัน นะฮะ เกม หนูว่าคู่นี้ น่าจะสู้ที่แดนกลาง นะครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติกลางเรา นะครับเล่นเหมือนเหมือนครึ่งหลังกับเอเวอร์ตัน และเล่นเหมือนครึ่งหลังกับวูฟแฮมตันเบรเลอร์ ถ้าเล่นทั้งเกมนะยาก เอาชนะแอสตันวิลล่ายากไม่ใช่งานง่ายนะหนูบอกก่อนที่แอสตันอ่าที่วิลล่าพาร์คเนี่ย แอสตันละแอสตันวิลล่าไม่หมูนะ บอกตัวนี้ก่อนบางคนจะคิดว่าเอ้ยสบาย คือบางบางคนแฟนลิเวอร์พูลก็จะ ไปติดอยู่กับความสำเร็จที่ที่อาร์เน สล็อตกำลังสร้างให้ อยากให้อยู่กับโลกของความเป็นจริงว่าอืมมันมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายกับการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า ซึ่ง วิลล่าเขาก็เพิ่งเสมอกับอิปสวิชมานะครับ หนูว่ายาก หนูว่าเป็นงานยาก นะครับเพราะว่าดูจาก ปีสองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่นับคาราบาวครับที่เจอกับสเปอร์นะ เราดูกระท่อนกระแท่นดูสมกึกสมกักดูแบบ กว่าจะผ่านมาได้เลือดตาแทบกระเด็น แต่ก็อ่ะ ก็หวังว่ามันจะผ่านไปได้นะครับก็เดี๋ยวคืนนี้นะก่อนเกมอาจจะมาเจอกัน นะครับ อ่ะ ไปอีกคู่หนึ่ง นะขอไปอีกคู่หนึ่งคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกบิ๊กแมตช์ระหว่าง ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับราชาของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในถ้วยใบนี้นะครับ นัดก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียม สามประตูต่อสองเพราะว่าคืนนี้หนูบอกเลยว่ามันแน่นอนมันพยาค่า นะครับ มัน จริงๆในฐานะที่คนคนดูบอลน่ะก็อยากดูทั้งสองนัดนะแต่ว่าต้องเชียร์ลิเวอร์พูลก่อนเตะตีสองครึ่งนะครับ แล้วก็สลับสับเปลี่ยน ทีนี้ มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะจัดเต็มรูปแบบนะครับ ในนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ถล่มนะฮะโอมามามูดยิงแฮตทริกไป ภายในสิบกว่านาที นะครับ แล้วก็เออ เขาเรียกอะไรอะ เบบี้โรดี้อ่ะหรือนิวไม่ใช่เขาไม่ได้ใช้คำว่านิว โรดี้น้อยอ่ะเบอะไรอะโรดี้เบบี้เบบี้โรดี้อะไรนี่แหละนะฮะกองกลางตัวใหม่ที่เขาซื้อมาก็ เห็นได้รับคำชมอย่างล้นหลามนะครับเยอะแยะมากมาย ถ้าจะให้ ฟันธงลงสกอร์คู่นี้ หนูหนูมั่นใจเลยว่ามัน มีสกอร์แน่ คือไม่ไม่ไม่ซัดกันเละก็ต้องมีขาดไปข้างนึงอ่ะหมายความว่า มาดริดก็จะใช้ โอกาส นะครับใช้ความได้เปรียบที่ที่นำนำอยู่เนี่ยนะครับอาจจะ ประคองเกมก่อน รอให้แมนซิบุกกลับมาแล้วก็ใช้ความเร็วของวินิซิอุสจูเนียร์เอ้ยเคียนเอ็มบัปเป้หรือแม้กระทั่งอ่า จูดเบลลิงแฮมนะครับจูดเบลลิงแฮมโดนโดนใบแดงไล่ออกแต่ว่าอันนั้นคือในในในลาลิก้า นะครับก็สามารถลงเล่นได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็จะมีเฮนดริก ไม่ทราบว่าลงได้หรือเปล่า นะครับ ทางฝั่งขวานะครับคือความความเร็ว ในแผงกองกลางไปจนถึงกองหน้าของมาดริดเนี่ยมันไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้ว มันรวดเร็วกระชับฉับไวนะครับอันตราย แต่มันมีคำว่าแต่ก็คือกองหลังของ ราชันชุดเนี้ยนะครับก็เป็น แบ็คขวาจำเป็นมั่ง ก็ต้องโยกตัวนู้นมาใส่โยกตัวนี้มาเล่นคือ คือมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็น ตำแหน่งอาชีพของเขานั้นๆนะเพราะฉะนั้น จุดเนี้ยก็สามารถทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเจาะได้ หนูว่ามัน คืนนี้หนูว่ามีสกอร์ทั้งคู่เหมือนนัดแรกนะครับ ห้ามพลาด นะครับก็รอติดตามเชียร์ติดตามชมใครเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ใครเป็นแฟนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็เชียร์ราชันชุดขาวนะครับ สองเกมห้ามพลาดนะฮะทั้งลิเวอร์พูลบุกไปเยือนวิลล่าพาร์คนะครับแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนที่เบอร์นาบิว นะครับ ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แฟนลิเวอร์พูล เกมนี้คุณต้องส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับเหล่า บรรดาหงแดงแข้งทุกๆคน เดอะคอปทั้งหลายเอ๋ย จงรวมจิตใจ <laughs> ส่งเป็นลูกบอลเกงกิไปให้กับอาร์เนอร์สล็อตนะครับเพื่อจะได้กำราบแอสตันวิลล่านะครับต้องดูครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ดูพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยกราบขอบพระคุณทุกคนที่รักและเมตตา บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ หวังว่า พลัง จงสิงสถิตอยู่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ <laughs>